สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการอ่านงบการเงินครับ แต่จะเป็นการมองในมุมที่อาจจะเปลี่ยนวิธีที่หลายคนเคยเข้าใจไปเลยก็ได้นะครับ มาดูกันดีกว่าว่าเบื้องหลังตัวเลขที่เราเห็นกันจนชินตาเนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง ที่นักลงทุนสมัยนี้จำเป็นต้องรู้เลยครับ เคยเอะใจกันไหมครับ ว่าวิธีที่เราใช้อ่านงบการเงินกันอยู่ทุกวันนี้ เอ๊ะ มันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะ คือตัวเลขที่เราเชื่อมั่นมากๆ เนี่ย บางทีมันอาจจะกำลังเล่าเรื่องที่ไม่ตรงกับความจริงเท่าไหร่ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ในมาตรฐานการบัญชี ที่เราอาจจะเผลอมองข้ามไปนั่นเองครับ แล้วการเปลี่ยนแปลงที่ว่าเนี่ยนะครับ มันไม่ได้เปลี่ยนแค่ผิวๆนะครับ แต่มันกระทบไปถึงแก่นถึงรากฐานของการเงินเลยทีเดียว นั่นก็คือเรื่องของนิยามครับ นิยามของคำว่าสินทรัพย์กับหนี้สิน ซึ่งพอสองคำนี้เปลี่ยนปุ๊บ โอ้โห วิธีที่เราวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินต่างๆ ก็เปลี่ยนตามไปหมดเลยครับ ใช่เลยครับ ต้องบอกว่าภาษาของบัญชีเนี่ยมันก็ไม่ต่างจากภาษาที่เราใช้พูดกันทั่วไปหรอกครับ คือมันมีวิวัฒนาการ มีการเปลี่ยนแปลงของมันอยู่ตลอดเวลา และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นี่แหละครับ คือประเด็นสำคัญที่เราต้องมาทำความเข้าใจกันให้ดีเลยว่า มันกระทบกับการวิเคราะห์ของเรายังไงบ้าง โอเค งั้นมาเข้าเรื่องสำคัญกันเลย หัวใจหลักของเรื่องทั้งหมดนี้ก็คือ นิยามของคำว่าสินทรัพย์ และหนี้สินมันถูกเปลี่ยนไปแล้วครับ ซึ่งถ้ามองเผินๆนะครับ อาจจะดูเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ มากเลย แต่เชื่อไหมครับว่าผลกระทบของมันเนี่ยกว้างกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยล่ะครับ ลองมาดูกันชัดๆเลยนะครับว่า นิยามเก่ากับนิยามใหม่ของทั้งสินทรัพย์และหนี้สินเนี่ยมันต่างกันยังไง จะเห็นว่ามันมี keyword มีคำสำคัญบางคำที่เปลี่ยนไป ซึ่งคำที่เปลี่ยนไปเนี่ยแหละครับ คือจุดที่จะสร้างความแตกต่างอย่างมหาศาลเลย เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันครับว่ามันคืออะไรและมันสำคัญขนาดไหน แล้วอะไรล่ะ คือความแตกต่างที่สำคัญที่สุด คืออย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นนิยามเก่าเนี่ย สินทรัพย์จะอิงกับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่คาดว่าจะได้รับ ใช้คำว่า คาดว่านะครับ แต่พอนิยามใหม่ปุ๊บ เขาเปลี่ยนไปใช้คำว่า ศักยภาพที่จะสร้างผลประโยชน์แทน ส่วนฝั่งหนี้สินนี่ก็สำคัญไม่แพ้กันครับ เขาเพิ่มเงื่อนไขที่ว่าไม่มีความสามารถในทางปฏิบัติที่จะหลีกเลี่ยงเข้ามาด้วย แค่การเปลี่ยนคำไม่กี่คำนี้แหละครับ มันทำให้ขอบเขตของสิ่งที่ต้องเอาไปลงในงบดุลเนี่ย มันกว้างขึ้นแบบคนละเรื่องเลยครับ ทีนี้ผลกระทบแรกเลยที่เห็นได้ชัดมาก ๆ คืออะไร มันคือภาพลวงตาที่เกิดขึ้นกับค่า อาร์ โอ เอ หรือ Return on Assets นี่แหละครับ คือการเปลี่ยนแปลงทางบัญชีเนี่ย มันอาจจะทำให้นักลงทุนอย่างเราๆ มองปุ๊บ แล้วคิดว่า เฮ้ยทำไมบริษัทนี้ประสิทธิภาพตกลง ทั้งๆที่ความจริงแล้ว มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยก็ได้ อ่ะ ก่อนจะไปไกลกว่านี้เรามาทบทวนกันสั้นๆ ก่อนนะครับว่า R O A คืออะไร R O A หรือ Return on Assets เนี่ย มันก็คือตัวชี้วัดง่ายๆ เลยครับว่า บริษัทเอาสินทรัพย์ที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ย ไปสร้างกำไรได้เก่งแค่ไหน พูดแบบบ้านๆก็คือ เงินที่จมไปกับสินทรัพย์ต่างๆ เนี่ย มันงอกเงยกลับมาเป็นผลตอบแทนได้ดีแค่ไหนนั่นเองครับ แต่คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ถ้ากฎบัญชีใหม่มันดันทำให้ตัวเลขสินทรัพย์ในงบการเงินมันบวมขึ้นมาเฉยๆ โดยที่บริษัทไม่ได้ควักเงินไปลงทุนอะไรเพิ่มจริง ๆ เลยสักบาท และตัวการสำคัญของเรื่องนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่าสินทรัพย์สิทธิการใช้ครับ พูดง่าย ๆ เลยนะครับ มันคือพวกสัญญาเช่าระยะยาวต่างๆ ที่ตอนนี้ถูกบังคับให้เอามาบันทึกลงในงบดุลเป็นสินทรัพย์ด้วย ทีนี้พอตัวเลขสินทรัพย์รวมมันสูงขึ้น แต่ต้องเข้าใจนะคะว่าสินทรัพย์ก้อนนี้มันไม่ได้เกิดจากการที่บริษัทเอาเงินไปซื้อจริง ๆ นะครับ มันเป็นแค่สัญญาว่าจะจ่ายในอนาคต ผลที่ตามมาก็คืออะไรครับ ก็คือตัวหารหรือสินทรัพย์มันใหญ่ขึ้น แต่กำไรเท่าเดิม แน่นอนว่าค่า R O A ที่ออกมามันก็เลยดูต่ำลงไปโดยอัตโนมัตินั่นเองครับ แล้วเราจะแก้ภาพลวงตานี้ได้ยังไง ไม่ยากเลยครับ ง่ายมากๆ แค่ สาม สเต็ป หนึ่ง คือเริ่มจากตัวเลขสินทรัพย์รวมในงบดุลก่อนเลย สอง. ให้ไปหาเจ้าสินทรัพย์สิทธิการใช้เนี่ย แล้วจับมันหักลบออกไปซะ และ สาม. ก็นำสินทรัพย์ตัวใหม่ที่ปรับปรุงแล้วเนี่ยแหละครับ ไปใช้คำนวณ R O A แค่นี้เอง เราก็จะได้ตัวเลขที่สะท้อนประสิทธิภาพจริง ๆ ของบริษัทแล้วครับ เอาล่ะครับ ทีนี้มาถึงอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆ มาก ๆ เลยนะครับ และต้องบอกว่าเป็นความเข้าใจผิดที่เจอบ่อยที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือความสับสนระหว่างคำสองคำครับคำว่าหนี้สินหรือ liability กับคำว่าหนี้หรือ debt ครับ มันมีประโยคทองที่สรุปเรื่องนี้ได้ดีมาก ๆ เลยครับ เขาบอกว่าหนี้หรือ debt ทุกตัวเนี่ยคือหนี้สินหรือ liability แต่ไม่ใช่หนี้สินหรือ liability ทุกตัวที่จะเป็นหนี้หรือ debt ฟังดูงง ๆ ไหมครับ ไม่เป็นไรครับ ประโยคนี้แหละคือหัวใจสำคัญของสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันต่อจากนี้เลยครับ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆ นะครับหนี้หรือ debt เนี่ย มันคือเงินที่เราไปกู้เข้ามาครับ นึกภาพเงินกู้ธนาคารหุ้นกู้ พวกนี้แหละครับ คือมันมีต้นทุนที่เรียกว่าดอกเบี้ย แล้วเรากู้มาก็เพื่อจะเอาไปลงทุนขยายกิจการ แต่ในขณะที่หนี้สินหรือ liability เนี่ย มันเป็นภาระผูกพันที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติของการทำธุรกิจครับ อย่างเช่น เงินเดือนพนักงานที่ยังไม่ได้จ่าย หรือเงินที่ติดซัพพลายเออร์อยู่ ซึ่งพวกนี้โดยปกติแล้วจะไม่มีดอกเบี้ยครับ แล้วก็เพราะความสับสนระหว่างสองคำนี้นี่แหละครับ ที่ทำให้หลายคนคำนวณ D E ratio หรืออัตราส่วนหนี้สินต่อทุน ผิดกันบ่อยมาก วันนี้เราเลยจะมาดูวิธีแก้ไขกันครับ ว่าจะทำยังไงให้ตัวเลขที่เคยทำให้เราเข้าใจผิดเนี่ย กลายมาเป็นเครื่องมือวิเคราะห์ที่เฉียบคมและทรงพลังจริง ๆ ข้อผิดพลาดสุดคลาสสิกที่เจอบ่อยที่สุดเลยก็คือ การเอาหนี้สินรวมทั้งก้อน มาหารด้วยส่วนของผู้ถือหุ้นรวม แล้วก็เรียกว่า D E ratio จ้ะ <laughs> ซึ่งต้องบอกดัง ๆ เลยนะครับว่า ไม่ใช่จริง ๆ แล้วสูตรนั้นเนี่ย มันคือการคำนวณค่า leverage ratio ครับ ซึ่งมันบอกคนละเรื่องกับ D E ratio ที่สะท้อนโครงสร้างหนี้จริง ๆ เลยครับ แล้วไอ้หนี้สินที่ไม่ใช่หนี้จริง ๆ เนี่ย มันมีอะไรบ้าง ลองนึกภาพตามนะครับ พวกเจ้าหนี้การค้า ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายต่างๆ ภาระผูกพันผลประโยชน์พนักงาน หรือแม้แต่รายได้ที่รับมาก่อนล่วงหน้า รายการพวกนี้ทั้งหมดเนี่ย มันคือภาระที่เกิดจากการหมุนธุรกิจไปวันๆครับ ไม่ใช่เงินที่ไปกู้มาเพื่อลงทุนเลย ในทางกลับกัน รายการที่เป็นหนี้ของจริง หนี้ที่บริษัทต้องจ่ายดอกเบี้ย ก็คือพวกเงินกู้จากธนาคาร ไม่ว่าจะสั้นหรือยาว หุ้นกู้ แล้วก็พวกสัญญาเช่าทางการเงิน สรุปง่ายๆก็คือ อะไรก็ตามที่เป็นเงินทุนที่บริษัทไปจัดหามา โดยมีต้นทุนเป็นดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายคืน นั่นแหละครับ คือหนี้ที่เราตามหา เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเราเปิดงบการเงินดูเนี่ย เราจะดูแค่ตัวเลขรวมๆไม่ได้แล้วครับ เราต้องสวมวิญญาณเป็นนักสืบกันหน่อย คือต้องมองให้ลึกลงไปในรายการหนี้สินทั้งหมด แล้วคัดแยกให้ได้ว่า อันไหนคือหนี้ที่มีภาระดอกเบี้ยจริง ๆ เพื่อที่จะดึงตัวเลขนั้นออกมาใช้คำนวณ D E ratio ที่ถูกต้องจริง ๆ ครับ เห็นไหมครับว่าทั้งหมดที่คุยกันมาเนี่ย มันสรุปได้เลยว่า หัวใจของการวิเคราะห์งบการเงินเก่งๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่การมองตัวเลขที่เห็นอยู่ตรงหน้า แต่มันคือการอ่านระหว่างบรรทัดครับ คือการพยายามทำความเข้าใจเรื่องราวที่แท้จริง ที่ซ่อนอยู่หลังตัวเลขเหล่านั้นต่างหาก ถ้าจะให้สรุปความแตกต่างให้ชัดๆ อีกทีนะครับ leverage ratio เนี่ยมันบอกภาพรวมว่าบริษัทมีภาระผูกพันทั้งหมดเยอะแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นหนี้ดีหนี้เสียหนี้ดอกเบี้ย หรือไม่มีดอกเบี้ย แต่ D E ratio ที่ถูกต้องเนี่ยมันจะเจาะจงไปเลยว่า โครงสร้างเงินทุนของบริษัทเป็นยังไง คือพึ่งพาเงินกู้ที่มีต้นทุนมากน้อยแค่ไหน ซึ่งมันเล่าคนละเรื่องกันเลยครับ และนี่คือ keyword สำคัญที่สุดที่อยากให้จำให้ขึ้นใจเลยนะครับ ถ้าเราอยากจะดูความมั่นคง หรือความสามารถในการอยู่รอดของบริษัทจริง ๆ เนี่ย ให้ดูที่ debt to equity ratio ครับ ไม่ใช่ leverage ratio ย้ำอีกครั้งนะครับ ดู D E ratio ที่ถูกต้องเท่านั้นครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เรากลับไปคิดกันต่อนะครับว่า เอ๊ะ แล้วมันยังมีอัตราส่วนทางการเงินตัวอื่น ๆ อีกไหมนะ ที่เราเคยเชื่อมั่น เคยใช้มันมาตลอด โดยที่ไม่เคยตั้งคำถามกับมันเลย ก็หวังว่ามุมมองใหม่ ๆ ในวันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ลองนำไปปรับใช้กันดูสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ